มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
Huh? Hmm. Yeah!
อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยเฟิร์สโอ้ยทากเลย แค่หน่อย เฮ้ยเฟิร์สเกือบเหยียบหอยทากแล้ว
จริงเหรอ
นี่ ดูกัน
งั้นเอาไปปล่อยที่ต้นไม้กันไหม
ไป
ระวังจับหน่อย มันกำลังคลานขึ้นต้นไม้นี่ ใช่ไหม
เออ
นี่มันคลานขึ้นได้จริงด้วย
มันเหนียว มันเป็นแม่เหล็ก
เราคิดว่ามันไม่ใช่แม่เหล็ก คิดว่ามันมีเท้าข้างล่างไหมอะ
น่าจะมีนะน่าจะมี
นี่เหรอ น่าจะมีมือแบบอันเล็กๆติดกันสี่อันอะ
แขนมันจะยาวแค่ตรงนี้นะแต่ว่ามันจะสั้น
จริงเหรอ เข้ามาเร็วหอยทากเข้ามาไวๆเลย อีกนิดเดียวเดี๋ยวมันจะเข้าแล้ว <laughs> มันไม่เห็นมีเท้าเลยใช่ไหม
เออ
แล้วมันก็ไม่มีมือด้วย แล้วมันปีนต้นไม้ได้ไง มันเหมือนมีแผ่นใหญ่ๆแล้วมันเหมือนมีไอ้ขอบขอบติดอยู่มั้ง แผ่นๆตรงเนี้ยน่าจะเป็นเท้าของมันนะเราคิดว่า มันติดได้ด้วยใช่ไหม
มันเหนียวนึบ
มันคว่ำลงแล้วมันก็ติดอยู่ได้ด้วย ออโต้เรามันเห็นอะไรตรงนี้ใสๆด้วย ตรงเท้ามันด้วยใช่ไหม
เออ ตอนเดินมันเป็นคลื่นๆเลย ตัวมันเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นจริงด้วย ตัวมันนิ่มมากเลยแล้วมันก็ลื่นด้วย
เย็นเจี๊ยบเลย
เอ๊ะ
<laughs> ไปจับหนวดมันไหม
<laughs> นี่จับหนวดมันทำไม ลื่นๆด้วยแหละออโต้ เหนียว
เฮ้ยเราไปบ่อย
ออโต้ ไป
เดินโคตรได้ยาว
จะเอาออกยังไง วางเลย บายบาย ไปดีๆนะ ไม่มีมือ ไม่มีเท้าเหมือนเรา แต่ก็ปีนต้นไม้ได้ เก่งสุดๆไปเลยเจ้าหอยทาก ต้นไม้ขรุขระแบบนี้หอยทากปีนได้สบายๆเลย และถ้าพื้นผิวแบบนี้ล่ะ หอยทากจะผ่านได้ไหมนะ
ก้อนหิน
นี่
ก้อนหิน
เราทำฟองน้ำมัดเชือกแน่นๆ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ว้าย เลื่อน
โอเคได้
เอาฟองน้ำมาลองไว้ด้วย ถ้าหอยทากตกลงมาจะได้ไม่เจ็บ
เราคิดว่าก้อนหินมันยากสุด เพราะว่าก้อนหินมันไม่มีรู
เราคิดว่าถ้าขึ้นก้อนหินมันจะรู้สึกแข็งแข็ง
เราคิดว่าหญ้าปลอมมันยากสุด
เราคิดว่าหญ้าปลอมอ่ะมันอาจจะ
ทิ่มเจ็บ
ว่า
มันเจ็บ
เพราะว่ามันแหลมๆทุกอันเลยเนี่ย
มันมันช้ามากมันมันไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะมันอยู่ที่เดิมตลอดเลย
มันไม่ไหลตกลงมาเลยอ่ะ
ใช่
ยาปอมก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้เดินไปนิดนึงหลับ
หลับหลับ ฟองน้ำไวมาก
ไวมากเลยอ่ะ
ดูสิว่าใคร
ไปอันที่สามแล้วอ่ะ
ใช่ ถึงแล้วมันถึงแล้วด้วย
มันปล่อยน้ำออกมา
แทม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 
สรุปก้อนหินชนะ
เรามารู้จักกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยกันบ้างดีกว่า หนูชอบกินผักมากค่ะ หนูอยากประดิษฐ์หุ่นยนต์ช่วยล้างผัก เวลาเราซื้อผักมากิน ก็ให้หุ่นยนต์ช่วยสแกน แล้วเอาผักไปล้าง จนสะอาด แล้วก็ใช้แสงฆ่าเชื้อสารพิษให้เราด้วยค่ะ แค่นี้ หนูก็จะได้กินผักสะอาดสะอาดปลอดสารพิษแล้วค่ะ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลอง